والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับรุยาอิบรอฮีมความฝันของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเป็นนะครับวะอาดาอิบรอฮีมอิลามักกะตะบะดะมุดดะตันเอาบะดะมุดดะตินวะละกิยะอิสมาอิลวะละกิยะฮาจิรอ วะฟาริฮัลอิบรอฮีม วะฟาริฮะอิสมาอิลวะกันอิสมาอิลูวาลิดันซอกีรอนแล้วก็มีความรู้สึกดีๆดังนี้ครับพี่น้องที่รักของเราครับพูดคุยกันกับเรื่องราวของท่านนบีอิบรอฮีมกับความรัก ความดีใจ3คนเจอกันนะครับจากการที่หลังจากนั้นท่านนบีอิบรอฮีม ก็ไปด้วยกับคำสั่งของอัลเลาะห์แล้วก็กลับมาสวมกอดก็ด้วยกับความดีใจอย่างที่เคยได้นำเรียนกับพี่น้องครับมาดูนะครับว่า อะไรนะครับเมื่อพ่อกับแม่พ่อก็คือท่านนบีอิบรอฮีม กับท่านนบีอิสมาอีลพอเจอกันแล้วแทบคือไม่เคยไม่ห่างกันเลยเมื่อได้อยู่ด้วยกันเนี่ยเวลาไปวิ่งเล่นนบีอิสมาอีลก็จะวิ่งเล่นนะครับไปไหนทะเลทรายไปฝึกธนูด้วยกัน ครับ ไปที่บ่อน้ำซำซัมด้วยกันนะครับทำภารกิจต่างๆกิจกรรมในครอบครัวด้วยกันความรักของคุณพ่อก็คือท่านนบีอิบรอฮีมเพราะนี่คือลูกคนแรกของท่านนบีอิบรอฮีมซึ่งขณะนั้นนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเนี่ยอายุมากแล้วแหละนะครับอัลลอฮ์ทรงเมตตาให้ท่านได้มีลูกนะครับ ยะจรีวะยะลาบูวะยะจรีวะยะวะ ยะฮาริยุมะอาวาลิดิฮีนะครับไปไหนก็ไปกับคุณพ่อนะครับเล่นด้วยกันยัลอับด้วยกันเล่นด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันว่าแกนาอิบรอฮีม ยุฮิบุนอิสมาอีลยิดดันนะครับพี่น้องครับท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามยุฮิบบุ รักนะครับยุฮิบบุรักมากรักใครนะรักอิสมาอีลยิดดันมากๆเลยรักลูกมากๆเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนที่มีความรักอัลลอฮ์ได้ทรงบรรจุความรักหลั่งไว้ในหัวใจบรรจุความรักไว้ในหัวอกของคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ครับ ซาตะไลละตินรออาคืนหนึ่ง ซาตะไลละตินไลละตุนก็แปลว่า กลางคืนนะครับ รออาอิบรอฮีม ฟินมานามีอันนะฮูยัสบะฮูอิสมาอีลนะครับคืนหนึ่ง นบีอิบราฮิมก็ได้ฝันนะครับรุยาในความฝันของท่านนะครับฝันว่าอย่างไร ในขณะที่ท่านหลับฟินมานาก็คือเห็นในฝันเห็นขณะหลับก็คือความฝันนะครับ อันนะฮูยัสบะฮูเห็นว่ากำลังทำการเชือดลูก ยัสบะฮูนะครับกำลังทำการเชือดนะครับอิสมาอีลวะแกนะอิบรอฮีมุนบียันซอดิกอน ฉะนั้นความฝันครั้งแรกคืนที่หนึ่งคืนที่สองคืนที่สามคืนครั้งแรกก็คืนแรกก็นึกว่าเป็นชัยฏอนมายั่วยุนะครับนู่นทั้งหลายนะครับว่าเอ๊ะหรือว่าจะนอนมากไปไหมอะไรไปไหมแต่พอคืนที่สามเนี่ยแน่ใจแล้วว่าความฝันนี่คือวะฮีที่อัลลอฮ์ได้ทรงบันดาลคำสั่งใช้กับท่านแน่นอนครับท่านนบีอิบรอฮีมนั้นเป็นนบียันซอดิกอน ครับเป็นนบีที่สัตย์จริง เป็นนบีที่สัตย์จริงที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้ฉะนั้นความฝันนั้นวะกานามานามุฮูมานามันซอนิกอนฉะนั้นความฝันนั่นคือความจริงเพราะเป็นวะฮีที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้ในความฝันก็เป็นความจริงจึงแน่ใจแล้วว่า อัลลอฮ์ได้ทรงมีบัญชาสั่งใช้ยัสบะฮูอิสมาอีล บัญชาสั่งใช้ในความฝันว่าจะต้องทำการเชือด กุรบันนะครับหรือเชือดลูกนะครับเป็นความฝันที่มั่นใจว่านี้คือ บททดสอบที่อัลลอฮ์ให้นะครับก็ยังไงต่อไปพี่น้องครับวะคานะอิบรอฮีมนบียันซอดิกอนวะกานามานามุฮูมานามันซอดิกอนวะกานะอิบรอฮีมุคอลีลลอฮ์ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเป็นคนรักที่อัลลอฮ์รักเป็นเรียกว่าคำในภาษาใช้คำว่าสหายนะฮะ เป็นคนรักเป็นคนที่ใกล้ชิดอัลลอฮ์มากอัลลอฮ์รักมากเลยฟาอารอดาไอ ยะฟะอาลาไอยะฟอันไอยะฟอาลา มาอามารอฮุลลอฮ์ฟิลมานามและแน่นอนครับพี่น้องที่รักขอแล้วครับอัลลอฮ์นั้นต้องการปรารถนาที่จะทดสอบท่านนบีอิบรอฮีมอีกครั้งหนึ่งเรียกกับการงานอามารอลลอฮ์นะครับฟิลมานามในความฝันนั่นคือการทดสอบว่าจะต้องทำการเชือดลูกนะครับ วะกอลาอิบรอฮีมลิอิสมาอีลพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับ ท่านนบีอิบรอฮีมแน่ใจแล้วแหละว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรง ให้ บัญชาใช้ เป็นความจริงว่าทำการจะต้อง ทำการเชือดลูกแล้วแหละมาดูนะครับคือตรงนี้น่าสนใจเป็นอิบรอห์มากๆครับว่าอินนีอารอท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามก็ เล่าถึงความฝันนั้นให้กับลูกครับ อินนีอารอฟินมานามีอันนีอัสบะฮุกะฟันซุรมาตารอ โออิสมาอีลพ่อได้เห็น ในความฝันว่าพ่อนั้นได้สู่บัญชาใช้ ในการที่จะทำการเชือดอัสบะฮุกะทำการเชือดเธอครับฟันซุดมาตรอลูกเห็นเป็นประการใด นี่แหละครับอันเนี้ยนะครับเป็นสิ่งที่สวยงามมากครับพี่น้องครับเรื่องราวในบ้านก็เหมือนกันนะเป็นข้อคิดอีกเรื่องหนึ่งก็คือการปรึกษาหารือกันในครอบครัวลูกปรึกษาคุณพ่อคุณพ่อคุยกับลูกคุณแม่คุยกับลูกปรึกษาหารือกันนะครับเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะครับมีเรื่องราวอะไรก็คุยกันปรึกษาหารือกันลูกๆเยาวชนบางทีเขาไปปรึกษาคนอื่นนะครับซึ่งเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันรุ่นเดียวกันบางทีก็อันตรายนะครับแต่ถ้าหากว่าพ่อรับฟังความคิดเห็นของลูกบ้าง ครับฟังคำปรึกษาหารือนะครับของลูกคอยเป็นที่ปรึกษาลูกก็จะไว้ใจพ่อแม่แล้วก็มันอาจจะไม่ทำให้เกิดความเสียใจในภายหลังเหมือนท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยพี่น้องครับปรึกษาหารือกับลูกดูสิครับลูกที่เป็นตัวอย่างของชะบาบ ดังท่านนบีอิสมาอีลได้บอกกับคุณพ่ออย่างไร ก็ละยาอาบติฟอัลมาตุมะ โอ้คุณพ่อจ๋า โอ้คุณพ่อจ๋าโอ้คุณพ่อครับ ขอให้พ่อได้ทำดังที่พ่อได้ถูกสั่งใช้ในความฝันของพ่อที่อัลลอฮ์สั่งใช้เถิดครับทำเลยติฟอัลมาตุมะในคำสั่งมิได้บอกนะครับว่าคุณพ่อเชื่อฉันเถอะไม่ใช่ แต่ฮิกมะห์นะครับกับคำกล่าวของลูกที่เป็นลูกที่ซอและห์ลูกที่รักอัลลอฮ์รักรอซูลเหมือนกับท่านนบีอิสมาอิลบอกว่าพ่อทำดังที่พ่อได้ถูกสั่งใช้เถิด นะครับไม่มีคำอะไรนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นตัวอย่างของเด็กที่เป็นเยาวชนที่มีความรักต่ออัลลอฮ์ถ้าเป็น อันนี้มันก็เป็นต่อเนื่องมาเป็นตัวอย่างเลยนะครับว่าการอบรมเลี้ยงดูการดูแลของคุณแม่มีส่วนนะ คือพูดถึงความดีของคุณพ่อพ่อพูดถึงความดีของแม่อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าหากว่าได้รับคำใส่ไคล้สมมุติว่าพ่อก็ มีอะไรก็คือพ่อกับแม่นะครับอย่ากล่าวร้ายซึ่งกันและกันให้ลูกฟัง ครับอะไรที่คุณจะคุยก็ควรจะคุยกันสองคน ครับบางเรื่องพ่ออยากคุณพ่อจะต้องไม่นินทาแม่ให้กับลูกๆฟัง นะครับแล้วแม่ก็จะไม่ต้องนินทาจะไม่นินทาจะไม่พูดถึงความบกพร่องของพ่อบางอย่างให้กับลูกๆฟังอย่าเล่าเรื่องอะไรต่อมีอะไรที่ทำให้ลูกนั้นมองภาพลบทั้งคุณพ่อคุณแม่อย่าเล่าอย่าพูดนะครับเพราะอะไรครับบางทีก็อาจจะเกิดเพราะสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแน่นอนครับความเป็นครอบครัวอาจจะต้องมีปัญหาบ้างอะไรบ้างก็ตามแต่บางเรื่องจะต้องจบกันที่คนสองคนและช่วยกันขอดุอา อย่านำเอาความบกพร่องนะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยมาเล่าให้กับลูกๆฟังแล้วต่อมามันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ทำให้ ลูกๆนั้นไม่เกิดการเชื่อฟังนะครับสมมุติว่าแม่เล่าดูพ่อเธอสิ นู่นนี่นั่นทั้งหลายไม่ดีเลยสิค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนคุณพ่อก็หาไม่พอคุณพ่อก็ตกงานหรืออะไรก็แล้วแต่จะต้องไม่พูดแต่จะต้องพูดถึงความดีเหมือนคุณแม่คุณพ่อก็เช่นกันครับก็จะต้องพูดถึงความดีของคุณแม่โดยประมาณนั้นจะได้เป็นเรื่องราวที่ดีตัวอย่างของท่านนบีอิสมาอีลนะครับท่านนบีอิสมาอีลมิได้บอกว่าเชื่อฉันเลยไม่ ทำเลยครับคุณพ่อ แต่คำที่ท่านนบีอิสมาอีลบอกก็คือ ในสิ่งที่คุณพ่อได้รับคำสั่งใช้มาตัว จากที่ท่านที่คุณพ่อได้รับคำสั่งใช้จากอัลลอฮ์นะครับมาตัวมะเราะห์นะครับในสิ่งที่คุณพ่อได้ถูกสั่งใช้ ให้คือทำการเชือดลูก ซะตายิดูนีอินนี ซะตายิดูนีอินชาอัลลอฮ์มินัสซอบิรีน พ่อครับผมจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นซะตายิดูนีเป็นคนหนึ่งที่มี ความอดทนนะครับในสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับผม อินชาอัลลอฮ์มินัสซอบิรีนขอให้ฉันหรือผมเป็นคนหนึ่งจากบรรดาผู้ที่มีความอดทนเพราะไม่แน่ ครับหากว่าถึงเวลาที่ มีดถึงกระเดือกเนี่ยอาจจะมีความ ปฏิเสธก็ได้นะครับในคำสั่งว่าความเจ็บปวดมาซะตายีดูนีอินชาอัลลอฮ์ด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์ฉันลูกจะเป็นคนหนึ่งที่มีความอดทนนี่คือท่านนบีอิสมาอีลกับคุณพ่อดูนะครับว่าความสวยงามของประวัติศาสตร์ของเรื่องราวที่อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวไว้ในอัลกุรอานครับพี่น้องครับ ว่าอัคซาอิบรอฮีมอิสมาอีลมาอาฮูวะอัคซาซิกีนันนะครับทั้งสองเมื่อคุยกันแล้วตกลงมุตตะฟะกุนอะไรกันแล้วเห็นพ้องต้องกันแล้วก็เดินไปพากันจูงมือไปอาคซาอิบรอฮีมอิสมาอีลมาอาฮูก็ไปกันวะอาคซาซิกีนแล้วก็มีมีดไปด้วยนะครับมีซิกีนแปลว่ามีดนะครับวะลัมมาบาละกออิบรอฮีมมินา มาชาอัลลอฮ์ครับทุ่งมีนา สถานที่นั้นทุ่งกว้างที่เราไปฮัจญ์อุมเราะห์กันเราไปพักค้างคืนนะครับที่มีนานี่แหละสองชีวิตพ่อลูกได้รับการทดสอบตรงนี้แล้วก็ผ่านอิมติฮานมินัลลอฮ์มาแล้วนะครับก็คือมีนา ว่าอารอดไอยัสบะฮะอิสมาอีลเพื่อที่อะไรเพื่อที่ต้องการที่จะเชือดลูกของท่านด้วยกับคำสั่งของอัลลอฮ์บิอัมริลลาห์วะลัมมาบะละกะอิบรอฮีมมินันวะ อารอดไอยัสบะฮะอิสมาอีล วัสตุตะจาอิสมาอีลอาลันอัรและท่านนบีอิบรอฮีมก็ได้วางท่านนบีอิสมาอีลนะครับลงตะแคงโดยประมาณนั้นนะครับ เพื่อที่ทำการเชือดได้ง่ายนะครับ วะอารอดะอิบรอฮีมอัยยัสบะฮะฟะบาดะอันซิกีนอะลา ฮุลูกิ ฮุลูกุมีนะครับฮุลูกก็คือ ที่กระเดือกนี่แหละครับแล้วก็ท่านนบีอิบรอฮีมก็ได้วางซิกกีนหรือมีดไว้ ที่ต้นคอของท่านนบีอิสมาอีลด้วยกับตามคำสั่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงสั่งใช้เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรอินชาอัลลอฮ์เรื่องราวของท่านนบีอิบรอฮีมและท่านนบีอิสมาอีลขณะที่ถึงทุ่งมีนาที่จะทำการเชือดแล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับนบีอิบรอฮีมและนบีอิสมาอีลครับเราจะติดตามเรื่องราวเหล่านี้กันโอกาสต่อไปครับวันนี้จากลาไปก่อนนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.